ให้ซื่อตรงต่อความดีและผู้ที่มีความดี ความซื่อตรงเป็นคุณธรรมที่สำคัญอย่างไรนั้น ถ้าจะให้เห็นชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็ให้ดูที่ความคด ความคดนั้นไม่มีใครปรารถนา ไม่มีใครต้องการ ไม่จำเป็นต้องพูดถึงคนคด แม้แต่สิ่งที่ไม่มีชีวิตจิตใจ ถ้าคดเสียแล้ว ยากที่จะใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ วัตถุที่ไม่มีชีวิตจิตใจ ยังมีปัญหา คนที่มีชีวิตจิตใจ ถ้าเกิดเป็นคนคดข้าวจะเป็นอย่างไร อย่างที่พูดกันว่า คนนี้คดในข้องอในกระดูก คนนี้คบไม่ได้ เป็นคนคดโกง ล้วนแต่เป็นคนที่ไม่มีใครปรารถนาทั้งนั้น เมื่อพูดอย่างนี้แล้วจะเห็นว่าความซื่อตรงมีความจำเป็นต่อสังคมอย่างไร มีข้อที่ควรที่จะได้กำหนดไว้กว้างๆอย่างหนึ่งว่า เราต้องการความซื่อตรงของคนอื่น เราต้องเป็นคนซื่อตรง เช่นเดียวกับที่เราต้องการความซื่อตรงของคนอื่น พูดอีกอย่างก็คือซื่อตรงต่อเรา การที่จะให้เขาซื่อตรงต่อเรา ต้องเป็นเรื่องดี ไม่ใช่เรื่องเสีย เช่น นัดกันจะไปขโมยปล้นจี้ อย่างนี้ใช้ไม่ได้ เพราะเป็นไปในทางที่ผิด การที่เรานัดเขาไปทำความผิด แล้วเขาไม่มาตามที่เรานัด เราจะไม่พอใจนั้นไม่ถูกต้อง เพราะว่าเราชักชวนเขาไปในทางที่ไม่ดี เขาไม่ซื่อไม่ตรงอย่างนั้น เป็นเรื่องที่เขาทำถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราต้องการความซื่อตรงจากคนอื่น ต้องเป็นความซื่อตรงในทางที่ถูกต้อง เมื่อเราต้องการความซื่อตรงจากบุคคลอื่นฉันใด แม้ตัวเองก็ต้องซื่อตรงต่อบุคคลอื่น เช่นเดียวกันฉะนั้น คำว่าซื่อตรงในทางพระพุทธศาสนาแล้ว ต้องหมายถึงความซื่อตรงในทางที่ดีเท่านั้น ไม่ได้หมายถึงความซื่อตรงในทางที่ไม่ดี แต่ว่ากำหนดข้อความลงไปให้ชัดเจน ดังกล่าวมาแล้วในสังฆคุณว่า อุชุปฏิปันโน คือปฏิบัติซื่อตรงต่อความดี คือพระนิพพานเป็นที่สุด เราต้องการคนที่ซื่อตรงต่อเรา เราก็ต้องซื่อตรงต่อบุคคลผู้อื่นในทางที่ถูกต้องดีงาม ถ้าจะกล่าวขยายความออกไปเป็นส่วนๆ ก็อาจที่จะกล่าวได้ว่า เราเป็นพลเมืองของประเทศ เราก็ต้องเป็นคนซื่อตรงต่อประเทศชาติบ้านเมือง ไม่ใช่เป็นพลเมืองที่คดงอต่อบ้านเมือง ต้องเป็นพลเมืองที่เป็นกำลังของเมืองด้วยความซื่อตรง ถ้าถือตามหลักพระพุทธศาสนาแล้ว เราต้องซื่อตรงต่อบ้านเมือง ก็เพราะบ้านเมืองเป็นที่อยู่เป็นที่อาศัย บ้านเมืองเท่ากับว่ามีบุญคุณ เราจึงต้องซื่อตรงต่อบ้านเมืองของเรา ผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาเป็นพุทธศาสนิกชนเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ต้องซื่อตรงต่อพระรัตนต่อพระต่อพระรัตนตรัยนั่นก็คือเราเคารพบูชาพระรัตนตรัยด้วยความบริสุทธิ์ ให้เราถือพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะเราก็ซื่อตรงต่อพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะของเราจริงๆไม่ใช่ว่าถือเอาพระรัตนตรัยนี่แหละเป็นหลักบังอย่างนั้นเรียกว่าคดต่อพระศาสนาเป็นพระเป็นเณรก็ต้องตรงต่อความเป็นพระเณรท่านกำหนดกฎเอาไว้อย่างไร ก็ซื่อตรงต่อความเป็นพระเป็นเณรใครจะว่าอย่างไรก็ช่าง เราซื่อตรงของเราคนอื่นเขาอาจจะว่าไม่ซื่อตรงก็ได้แต่ว่าเราซื่อตรงของเราเป็นข้าราชการก็ต้องซื่อตรงต่อความเป็นข้าราชการ ความเป็นข้าราชการมีอะไรบ้าง ระเบียบวินัยของข้าราชการมีอย่างไรเราก็เคารพไม่จำเป็นต้องถามว่าแล้วอย่างนี้จะเป็นธรรมเป็นความดีหรือเปล่า ระเบียบวินัยแบบแผนที่กำหนดให้ข้าราชการปฏิบัตินั้นเป็นความดีถ้าไม่เป็นความดีแล้วบ้านเมืองก็อยู่ไม่ได้ที่บ้านเมืองอยู่ได้ก็เพราะมีข้อกำหนดว่าข้าราชการจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้มีระเบียบวินัยข้าราชการอย่างนี้อย่างนี้คนที่ทำผิดนั้นย่อมมีเป็นธรรมดา แต่ต้องสำนึกในใจอยู่เสมอว่า เราไม่ใช่คนจำนวนหนึ่งที่มีอย่างนั้นเราต้องเป็นข้าราชการที่ซื่อตรงต่อความเป็นข้าราชการมีระเบียบวินัยรู้จักปฏิบัติหน้าที่นั่นก็คือความซื่อตรงซื่อตรงต่อความดีนั่นเองซื่อตรงต่อความถูกต้องเราอยู่ในฐานะใดๆก็ตามต้องซื่อตรงต่อฐานะนั้นๆที่ว่าซื่อตรงในที่นี่ก็คือต้องซื่อตรงในทางที่ดีไม่ใช่ซื่อตรงในทางที่ไม่ดีเราอยู่ในหมู่ในคณะ ก็ต้องซื่อตรงต่อหมู่คณะเพราะถ้าเราไม่ซื่อตรงต่อหมู่คณะแล้วจะเป็นอย่างไงนั้นจะเป็นความเสียหายสักแค่ไหนผู้บังคับบัญชาก็ต้องซื่อตรงต่อผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาไม่ใช่ว่ามีเลสในอยู่ต่อผู้ใต้บังคับบัญชาจะถือว่า ผู้ใต้บังคับบัญชาของเราเราจะทำยังไงก็ได้อย่างนั้นเรียกว่าเป็นผู้บังคับบัญชาที่คดโกงคดงอต่อผู้ใต้บังคับบัญชาก็คือคนที่ไม่ซื่อตรงต่อความดีนั่นเองเรามีผู้ใต้บังคับบัญชาก็ต้องอุชุจะต้องมีอาชวธรรมต้องมีความซื่อตรงต่อผู้ใต้บังคับบัญชาแม้ผู้ใต้บังคับบัญชาก็เช่นเดียวกันเราจะต้องซื่อตรงต่อผู้บังคับบัญชาทำไมต้องซื่อตรงต่อผู้บังคับบัญชา ก็เพราะการซื่อตรงต่อผู้บังคับบัญชาก็คือการซื่อตรงต่อความดีบางคนก็อาจจะแย้งได้ว่าก็ผู้บังคับบัญชาไม่ดีก็มีจะให้เราซื่อตรงได้อย่างไรดังกล่าวมาแล้วข้างต้นว่าเราต้องซื่อตรงต่อความดีต่อคนดีถ้าหากว่าผู้บังคับบัญชาไม่ดีเราก็หลีกเลี่ยงเสียแต่ว่าไม่ใช่เราต้องไปคดไปงอกับท่านปล่อยท่านไปความคดงอความไม่ดีของท่านก็จะพาท่านไปเองพาไปสู่ทางของท่านเรารู้แล้วเราก็หลีกเลี่ยงแต่ว่าไม่จำเป็นต้องไปคดไปงอด้วยเพียงแต่ไม่ให้เอาความไม่ดีหรืออย่าให้ความไม่ดีของท่านหรือความคดงอของท่านมาเป็นโทษเป็นภัยแก่เราเท่านั้นก็พอแล้ว เรื่องความซื่อตรงนั้นมีความสำคัญมาก จึงต้องนึกอยู่เสมอว่า เราจะต้องเป็นคนซื่อตรงคือซื่อตรงต่อตัวเราเองซื่อตรงต่อบุคคลอื่นรวมความแล้วซื่อตรงต่อความดีซื่อตรงต่อผู้ที่มุ ต่อผู้ที่มีคุณงามความดีนึกอยู่เสมอว่า โลกนี้จะอยู่ได้ก็เพราะความซื่อตรงโลกไม่ใช่จะอยู่ได้ด้วยความไม่ซื่อตรงต่อกัน ความไม่ซื่อตรงมีอยู่เสมอแต่ที่โลกอยู่ได้ก็เพราะเราซื่อตรงต่อกันไม่ว่าประเทศชาติบ้านเมืองไหน ถ้ามีแต่ความคดงอต่อกันแล้วผลที่สุดก็คือการรบราฆ่าฟันกันทำความหายนะความเสื่อมมาสู่กันและกันและความซื่อตรงอย่างสูงสุดนั้นก็คือการซื่อตรงต่อพระนิพพานมุ่งเอาความหลุดพ้นเป็นที่สุดให้เห็นว่ากิเลสอาสวะทั้งหลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราจะต้องมุ่งตรงไปให้ถึงพระนิพพานเป็นที่ดับกิเลสและความทุกข์ทั้งปวงเรื่องความซื่อตรงที่ได้แสดงมาโดยลำดับแล้วนั้น พอที่จะให้ท่านทั้งหลายพิจารณาใคร่ครวญว่าเราควรที่จะซื่อตรงอย่างไรเรื่องนี้ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลารัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลประทานพรให้สาธุชน ทุกท่าน จงประสบแต่สิ่งที่ดีงามปราศจากสันพโรคาพาธภัยพิบัตินานาประการขอจงมีอายุวันนะสุขะพละทั่วกันทุกท่านเทอญพระธรรมเทศนาสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้